สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปิณจะพามาดูลูกหมาค่ะ เป็นลูกหมาของยายแก้วกับตาแอข้างบ้านค่ะ ชื่อว่าโดกับโด ยายแก้วให้บอกว่าให้เรียกว่าโดโดใช่ไหมคะ ให้แม่เปิดเหรอคะ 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 ดูมันจะกินมือแม่ไหม ปินดื้อ <laughs> กวนกินมือแม่ค่ะ ดึงมือแม่กลับค่ะ มันไม่กินมือแม่ลูก โดโดมันเป็นหมาน้อยค่ะ มันเป็น puppy ลูก หมาน้อยโดโด น่ารักเนาะ เห็นไหมคะพี่ๆ โดโด ลูกสุนัขตัวเล็ก ยายแก้วเอามาเลี้ยง ส่วนปินนั้นชอบสัตว์เลี้ยงค่ะ อยากเลี้ยงสัตว์ทุกอย่างค่ะ อยากเลี้ยงหมาด้วยใช่ไหม เห็นแมวก็วิ่งขอดูแมวใช่ไหม
Yeah.
ไม่แกะค่ะ ลูกแกะไม่ได้ค่ะ ให้มันกินข้าวก่อนยายแก้วไม่ได้อนุญาตให้แกะค่ะลูก แกะมันออกมาไม่ได้นะ คนดื้อ ยายแก้วเลี้ยงไก่ด้วยใช่ไหมคะ เราไปดูไก่กันไป โอ้ยายแก้วมีไก่ด้วย โอ้อันนี้เป็ดนะลูก ปินเห็นไหมนี่ 3 ตัวตรงนี้เขาเรียกว่าเป็ด เห็นไหมที่มันยืนอยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะ ส่วนตรงนั้นเรียกไก่ ยิ้มหวานหน่อย ปินชอบค่ะ ปินพูดเป็ดได้ไหมคะ
ไป
ไปอยู่ยืนตรงนี้พอเดี๋ยวไรมันจะกัดอีก หนูจำได้ไหมตอนหนูเป็นเด็กๆอะไรกัดหนูเต็มตัวเลย
ไป ไป
ลูกเดินลูกเดินแม่จะอัดคลิปให้แม่จะถ่ายคลิปให้ ลูกเดินไปดูมันเลยอยู่ข้างนอกนะ ต้องเข้าไปข้างในนะคะ นี่ค่ะ ปินพามาชม สัตว์เลี้ยงบ้านยายแก้ว หนูไปทำของยายแก้วค่ะลูกเอาขางเกงลงหน่อยเผื่อมีไรมากัดลูกอีก มาค่ะคนเก่ง คนเก่งพาพี่ๆมาดูไก่หน่อยเร็ว ยายแก้วเลี้ยงเป็ดกับเลี้ยงไก่ เอาไว้กินไข่ใช่ไหมลูก
Yeah.
ค่ะ แล้วนี่นะ นี่น้องปินยืนอยู่ใต้ต้นอันนี้นะคะ เพื่อนๆเคยเห็นไหม ตืดนี่คือบากน้ำนมนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกstar fruit มั้งใช่ไหมปิน นี่ป้าปาของปินชอบกินมาก
อุ้ย
หนูจะเอามันเหรอมันยังไม่สุกนะลูก มันยังไม่สุกค่ะ ถ้ามันสุก เปลือกมันจะเป็นสีม่วงๆนะคะ แล้วก็สอยลงมากินได้เลย เนื้อข้างในก็จะเป็น นุ่มๆนะคะ มีเม็ด มีเนื้อห่อเม็ดอีกเนื้อก็จะเป็นขาวๆนุ่มๆ ส่วนตัวเปลือก ข้างนอกก็กินได้นิดหน่อยค่ะ ตรงที่มันนุ่มๆเหมือนกินได้ ไม่เปิดค่ะคนดีค่ะ ไม่เปิดของยายแก้วค่ะ นี่ค่ะบักน้ำนมเพื่อนๆเคยกินไหม ดกมากเลยนะเดี๋ยวมันสุกแล้วก็เดี๋ยว มาขอยายแก้วกินกัน เยอะมากบ้านยายแก้วนะมี หลายอย่างเลยนะคะมี ไอ้นี่ด้วย มี อะไรนะแก้วมังกรค่ะเป็นเครือเป็นเครือขึ้นไปเนี่ยค่ะ ยายแก้วปลูกหลายอย่างเลย
มา
มาทางนี้ค่ะหรือว่าทางนี้ค่ะ นะไปดูหมากัน ไปดูหมากัน ช่วงน้องปิณพาเลาะบ้านนะคะน้องปิณพามาดูบ้านยายแก้วกับตาแอ ยายแก้วกับตาแอเลี้ยงไก่เยอะแยะเลยเลี้ยงเป็ดด้วยแล้วก็กำลังจะเลี้ยงสุนัขตัวติด2ตัวนะคะ เห็นมันไหมลูกมันกำลังกินข้าวปิณมาดูสิปิณมาดูโดโดกินข้าวสิลูก โดโด น้องปิณชอบไหม
ไม่ ไม่ไม่
น้องปิณชอบไหมน้องปิณจะไปดูอะไรต่อคราวนี้น่ะ
ไป
หนูจะดูไก่เหรอคะ ฟื หนูจะดูไก่ค่ะ ค่ะเดินขึ้นไปทางนี้ค่ะ ทะลุข้างบ้านเราได้เลยค่ะ นี่ค่ะน้องปิณพาแม่เที่ยวบ้านยายแก้วกับตาแอค่ะ มาทางนี้ค่ะคนดีค่ะเขาจะเดินตามเป็ดตามไก่ไปแล้วมาทางนี้ดีกว่าลูกค่ะ ค่ะแม่พาไปนะ ระวังลูกระวังค่ะเก่งมาก นี่นะคะบ้านน้องปิณอยู่นี่บ้านตาแอกับยายแก้วอยู่ข้างๆแล้วก็มีลูกอันนี้ด้วยเมื่อวานเพิ่งสอยไป2ลูกของยายแก้ว ยังไม่สุกเลยเดี๋ยวต้องบ่มให้มันสุกก่อน มันจะมีลูกเหลืองๆที่อยู่ข้างบนนะเขาเรียกลูกท้อหรือเปล่า อร่อยมากหอมมาก เพิ่งสอยไป2ลูก ส่วนตาแอก็อยู่นี่และน้องปิณก็กำลังจะมากวนตาแอแล้ว
หมดเลย
ขอกวนหน่อยนะคะโนโนค่ะไม่เอามือจุ่มน้ำนะ ดื้อมากไปดูไก่ดูเป็ดแล้วก็ดูหมาของยายแก้วกับตาแอค่ะ
มาเต้นคู่กันหน่อยเร็วๆ
เต้นคุยยายแก้วได้ไหมคะ โอ้ยไม่ได้เลยคนนี้น่ะ จะไปไหน อ่ะมาโบกมือ bye bye ก่อนมาโบกมือ bye bye ก่อน โบกมือ bye bye ก่อนเร็วโอเค
มานี่มานี่